นี่ปลาช่อนแล้วก็ปลาไหล เดี๋ยวพันแรงสิมาลูดเอาเมือกมันออกครับพี่น้องนี่ห้อยเวงสิเลย เริ่มได้การแล้วพี่น้องครับ ขาวโพลน ปิ้งปลาไหลน้อยกระชาย ต้มตีนไก่นะครับ ต้มยำ ผัดปลาไหล ต้มยำตีนไก่ เนี่ยใส่ยุ่งในเนี่ยใครจะกินไส้ข้างในเนี่ยมีใครกินไหม ปลาทุ่งนาปลาธรรมชาติอย่างเงี้ยกินนี่แหละหญ้ากินอะไรไปนี่แหละ
น้ำจิ้มไว้นู่นเลย
มา เต็มปากเลยบัดนี้ อืม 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 อืมอร่อยมาก ไป
เป็นโบปลาแล้วมีต่อ
กินพุงปลาเข้าไปแล้วเอา เฮ้ยได้ใจอีหลีวะ สุดยอดเลยเล่าเล็กครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องครับพบพอกับผมเช่นเคยครับผมแซ่บมหาศาลผมเก่งกาจคอมเมเดี้ยนครับวันนี้ผมมาหาพานแร่งนะครับหลายฝ่าลาปีครับบ่ได้มาหากันโดนแล้วครับพี่น้องครับบ่แม่นสิเป็นโควิดแน่หลังโควิดแน่ก็บ่ได้มาหากันเมื่อนี้พานแร่งนะครับเพิ่นสาปลาหรือว่าวิสะนะครับได้ยินข่าวว่าได้ปลาคอหลายหลายได้ปลาไหลกะหลายครับพี่น้องครับผมก็เลยสิมาหาย่างปลากินผัดเผ็ดปลาไหลกินนะครับผมมื้อนี้พานแร่งเพิ่นส่วนมาสำหรับพี่น้องครับอ่ะไปเบิ่งไปชมมันครับพี่น้องครับว่าสิหลายปานไหนครับ นี่กำลังชำแหละอยู่เคนปลาอะไรอ่ะ
ปลาช่อนครับ
ไหนดูสิ ใหญ่ไหม โอ้โห ปลาคอใหญ่อีหลีพี่น้อง สองตัวนี่วิสะใช่ไหม
วิสา
มาไม่ทันมาไม่ทันจังหวะวิสะ หมู่บ้านนะครับผมพี่น้อง สาปลายุ่งคางนี่นะครับยุ่งนี่ก็จะเอิ้นวิสะ ปลาธรรมชาตินะครับเนี่ยปลาช่อนธรรมชาติสามตัวเผาเกลือใช่ไหม
เผาเกลือ
นี่ น้องเชนลูกชายพันแร่ง นี่มิวสิกลูกชายพ่อเก่งกาจ ซิก ไปลูกไป
อะไรอ่ะ
อะไรอะไรเรา นี่พันแร่งอยู่นี่นะแร่งสวัสดีครับ
เออดีดี
นานแล้วเนี่ยพันแร่งไม่ได้เจอกันนี่นะรับมีดไงเนี่ยจะทำปลาไหลไง
ทำอะไร
ไหนยังไม่เห็นตัวเลยปลาไหลอยู่ไหน
เนื้อโอ่ง
โอ้เยอะไหมนะแร่งเมื่อวานเนี้ย
เออกินไม่มากนะ
เหรอ โอ้ยตัวใหญ่ครับพี่น้องครับอันนี้ปลาหมอ โอ้ยตัวใหญ่ครับ นี่ปลาหมอนะครับหรือปลาเข็งครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่เลยครับนี่พี่น้องเห็นอยู่ในกล่องยังสิอาจจะตัวน้อยครับ จริงๆเลยตัวใหญ่ครับ ปลาธรรมชาติอันนี้หัวปลาช่อนทำอะไรเนี่ย
ใส่เกลือ
อันนี้ใส่เกลือไว้ใช่ไหม ให้ไม่เน่าใช่ไหม
ไม่เน่าตากแดด
อืม
ต่อเลย
พ่อพ่อรถอะไรมา
ไหนลูกรถไถ
ตัวแดง
อะไรอะ
สิกมาดูปลาไหลนี่มา
ไหล ว้ากินมาหลายตัวเลย สองโลได้
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
สองโลสามโลเลย
นี่ปลาช่อนแล้วก็ปลาไหลร่วมกันนี่พี่น้องครับเดี๋ยวพันแรงสิมาลูดเอาเมือกมันออกครับพี่น้องนี่ห้อยเวงสิเลย อืม
มางี้นะมางี้นะอย่าเล่นไฟนะ
เดี๋ยวสิมาลูดเอาเมือกมันออกอ่ากำลังก่อไฟแล้วนะครับตอนนี้ครับ นี่พานน้อยพานน้อยตาน้อยสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นี่ไปคู่กับพานแรงเมื่อก่อนนี่ หาปลาไหลหมานแท้ๆเดี๋ยวนี้ตาบ่ค่อยเห็นหุงแล้วพี่น้อง พานน้อยเดี๋ยวนี้ มิวสิกนี่บ่บ่ห่างเลยเนาะมิวสิก
ไปไม่แล้วอ่ะ ไปไม่อ่ะ
ยังไม่ไหม้เลย
มิวสิก มิวสิกอย่าไปจับ เป็นถ่านไฟนะลูก บ่ห่างเลยว่าเขาเห็นยังยังน้ำก้นต้อยต้อยมิวสิกนี่หันหน้ามา bye bye กล้องหน่อยเร็ว bye bye
บ๊ายบาย
bye bye ทางนี้สิ
นู่นนู่นทางพ่อเลย
เออ ส่วนนี้ปลาไหลน้อยนะครับพี่น้องปลาไหลน้อยทอนิ้วโป้งมือนี่ครับเดี๋ยวสิมาทาเกลือนะครับแล้วก็เฮ็ดไม้ปิ้งไม้ย่างแล้วครับหรือว่าหีบนี่แหละครับมักแต่ปลาคอใหญ่เนี่ยโอ้ตัวใหญ่ได้ใจเขาอีหลี ต้มสมก็อีแซ่บ นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศกำลังดีนะครับบ้านพรานแร่งครับพี่น้อง กำลังพากันทาเกลือเผาปลาครับ ปิ้งปลาไหล ข้างในพุ่นก็กำลังสิผัดปลาไหลนะครับ บรรยากาศดีๆร่มเย็นสบายๆครับผมช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวนะครับ
ย่างพอพอมันแห้งหน่อยนะแล้วถึงใส่ตับ ดึงไปใส่ไอ้ท่านั้น
นี่อยู่ข้างทงให้ทงหน้าหมองเก้าครับพี่น้องครับบ้านพานแร่ง
มันแห้งไงนะให้มันไม่ลื่นมันจะอยู่
นี่ครับพี่น้องครับแจ๋วเลยครับ ลงไฟเรียบร้อยนะครับผมทาเกลือ ปลาไหล น้อยนะครับผมปลาไหลน้อยปิ้งปลาไหลน้อย เอาขอใหญ่ทาเกลือ เริ่มได้การแล้วพี่น้องครับ ขาวโพลน นี่ ปิ้งปลาไหลน้อย มาหอมเลยพี่น้อง นายพัน ผู้นำของกองไฟ นี่
ไอ้นี่หลงมั้งเนี่ย
พานแรงพัดปลาไหลแล้วครับพี่น้องครับนี่พ่อครัวเราพานแรงคนเดิมหน้าตาก็เหมือนเดิม เอฟ ซี แซ่บมหาศาล ยังคงจำพานแร่งได้ ใส่การบูนไหมเนี่ย
ไม่ได้ใส่ไม่มีแล้ว
หมดไปแล้ว
หมดแล้ว
แต่ละบุญไม่ต้องใส่ใส่อะไรวะ
แต่ก่อนพานแร่งเขาจะมีการบูนมันเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เกิดจากภูเขา น้ำล้างครก อันนี้สูตรของพานแร่งนะครับ เขาจะละลายพริกจนหอมแบบนี้นะอ่ะลงเลยปลาไหลเรา โอ้ย
โอ้โห
เลือดแดงๆเลย ปลาไหลเนี่ยไม่ต้องล้างเนาะเลือดอย่างนี้เนาะ
ไม่ล้างแล้วเขาไม่ล้าง
ดีเลยเนี่ยแบบเนี้ย
ล้างก็หมดขาว
เออ แจ๋วเลยครับพี่น้องครับปลาไหลนานะครับ ตัวใหญ่ๆเลย เฮ้ยหอมครับพี่น้องครับ หอมลืมเลย พริกไทยสดเม็ด หอม
ทำการเลย
กระชาย นี่หม้อหนึ่งต้มตีนไก่นะครับต้มยำ สุดยอด หอมใบโหระพาอันนี้เมื่อกี้ใส่ชูรสไปแล้วใช่ไหม
ชูรสน้ำปลา
ชูรสน้ำปลา เนี่ยกินหลายครับพี่น้องครับมีทั้งเผาปลาปิ้งปลาไหลผัดปลาไหล ต้มยำตีนไก่ หลายครับท่านแรงต้อนรับครับสู้ดีมากครับพี่น้องครับ ไม่ต้องปรุงอีกเลยนะครับสูตรพานแร่งใส่ชูรสน้ำปลารสดีจบเลยครับพี่น้องครับซอสหอยใส่ยัง
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ไม่ใส่รสดีไม่ใส่ใส่ชูรสอย่างเดียว
สูตรนี้นะ เหรอโอ้สูตรปลาปลาเลยครับพี่น้องครับ
ใส่รสดีมันเค็ม
หืม
เค็มโด
รสดีเค็มโดไหม
เค็มโด
อืม
ใส่น้ำปลาหน่อยปิ ตัด
เจ๋วเลยอันนี้ปิดฝาหม้อไว้ กะเพรา โอ้ยหอมครับ ไม่ต้องชิมเลยนะเนี่ยผมว่าได้เลยเนี่ย
ได้
กินความแสบความนัวออกเลยครับพี่น้องครับ อ่าผัดปลาไหลอ่ะ
แหม
พานน้อยโชว์เลย รสชาติเป็นไงบ้าง
ไม่เค็มมาก
ฝีมือพานแร่งเขา
เจ้าเจ้าเจ้า
เจ๋วใช่ไหม เป็นไงครับพี่น้องครับ
จับตรงๆไม่ต้องบิด
นี่ ผัดปลาไหลสดๆจากนาเลยนี่ก็ได้ที่เลยได้นี่พี่น้องครับเหลือทั้งหลังบ่ต้องสุกปานไหน
จับนะ
อยู่ทงอยู่ทากินหยังกระแสบครับพี่น้องครับเฮ็ดจังได๋กระแสบอยู่ทง
เออ
อ่าพาน้อยชิมผัดปลาไหลแล้วชิมปิ้งปลาไหลเรา ปิ้งปลาไหลเล็ก
นี่ตัว
เออนั่นแหละ
แม่
ลองเลย
เอาจริงๆนั่นกิน ช่วงหัวเลย
อืม
นี่ ไม่
จัดการเลย ระวังก้างนะ
อืม
เคี้ยวให้เยอะๆ
เจ๋วเหรอ
เป็นยังไงรสชาติเค็มพอดีใช่ไหม
ทำไม่ดี
นัวเค็มพอดีเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เห็นว่าพี่น้องครับ
ถ้าบองหางมันจะมันด้วย
อืม
กินกรุบกรุบ มัน
อืม นี่ร่องพี่น้องเบิ้งมันเสียบซ้ำไหน ฝีมือพานแรงเฮา นี่ครับ อือหือ กินกระดูกยังได้เลยอ่ะ ปลาไหลนา กระดูกยังไม่แข็ง
มันมันแหลมใช่ไหม
เนาะ อืม หอมพริกไทยมาก หอมกระชายด้วย สุดยอดพี่น้องครับแซ่บมหาศาลครับพานแร่งเขาไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลยนะ อืมแจ๋ว
หางมันถ้าตัวใหญ่ๆนะโอ้โหหางใหญ่ๆนั่นกินเยอะชิบหาย
อืม
อะไร มัน
นี่ปลาไหลเล็ก ทาเกลือ โอ้โหแจ๋วเลยหอม ไส้มันก็ไม่ขมนะเพราะมันเป็นปลาไหลเล็ก จอยมา
อันไหนพี่
เอาลอง
อืม
เด็กสมัยเรามากินเป็นตัวมันเนี่ย
อืม
ต้มอะไรอ่ะ
เป็นไง เค็มพอดีเลยนะ
ต้องมี ต้องมีข้าวเหนียวพี่
อืม เอางี้ เลย เขาไม่ได้ปรุงอะไรเยอะเลยนั่นเนี่ย
เนี่ย มันมีสักเม็ดก็ดีเลยเนี่ยเค็มเนี่ยเนาะ
พานแรกอ่ะ อืม เอาไปเลยพริกไทยเม็ดนั่นแหละ
อืม
โอเคเลยนะรสชาติพอดีเลย นัวครับ
ลองกินกับข้าวนะ
อันนี้ก็ต้ม ต้มตีนไก่
อร่อยดีครับพี่ไม่ได้กินนานอ่ะ
อืม แบบที่พี่ย่างนะ
ใช่
ทาเกลืออย่างเดียวกบอ่ะอร่อยแล้วทาเกลืออย่างเดียว
อืม
แต่อย่าไปหมักไปอะไรนะเอาเกลือมาเขาเรียกว่าโรยๆอ่ะ อืม สุดยอด แซ่บครับ
ก็อร่อย
ติดใจของแต่ปลาไหลหน่อยละ
อืม
กินดี
อร่อยก็อร่อย
ผมบอกแล้วมาย่างเนี้ยอร่อย อืมพอดีเลย
นะ ไม่มีใครมี ไม่ร้อย
อือหือ พริกไทย
ขาเอาตัวเต็ง
โอ้ย
อันเต็ง
ท่านหน่อย ถือเหล้าเล็กออกไป พุทธการมากธรรมชาติมากๆ เฮ้ย เหล้าเล็กอะล่องมันเสร็จแล้ว
อร่อย
รสชาติเป็นไงบ้างครับ อร่อยนะครับ
มันมันก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันเปลืองเดี๋ยวถ้ามันได้เยอะ
เห็นไหม พ่อศักดิ์ยังชอบเลยเห็นไหมตอนแรกมาทำอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า
ๆมันได้เยอะๆนู่นน่ะ
ที่มันอร่อยไม่งั้นก็หมดแล้ว
อืม นี่ถุงหน้าพี่น้อง
ตัว ตัว งานนี่จริงดี
กินยังไงกระแสบอยู่ขังทงให้ทงหน้านี่
ตัวขนาดคอกวดนี่ยิ่งดี
เขาไม่ได้ปรุงเยอะเลยนะตอนแรกเขาใส่ชูรสเขาใส่ชูรสแล้วก็ใส่น้ำปลา สองอย่างเองรสดีเขาก็ไม่ใส่ซอสหอยเขาก็ไม่ใส่ผมถามเขาแล้ว
ได้แล้วหัดอะไร
อร่อยเลย
อืม
เดี๋ยวล่ะ
แล้ว
แจ๋วเลย
แล้วแล้ว
ขนาดไม่ได้ชิมนะ
ขนาด
แล้วแล้วเค็มก็เป็นไอ้เผ็ดพอดีอีก
พอดีเลยเผ็ดพอดีเค็มพอดีเลย
ดี
ขนาดขนาดไม่ได้ใส่น้ำมันหอยไม่ได้ใส่รสดีเลยเลยนะ
นี่ก็ไม่ใส่แล้วผัดปลาไหลไม่ใส่
โอ้ยพันแหล่งเนาะมือเราอยู่แล้วพี่น้อง
หน่อไม้ดองใส่หน่อยๆยังดีอ่ะ
เดี๋ยวรสดีจะไปใส่เข็มโดเลยไปใส่เลย
ใส่ไม่ได้
อืม
ไม่ถ้าผัดใส่ไอ้กระชายกับ ลูกพริกไทยอ่อนแล้ว
มันเข้าเลยเนาะ
มันใส่หน่อไม้ไม่อร่อย
ไม่อร่อยแล้ว
เออดีแล้วดีแล้วปกติเรากินแต่ใส่หน่อไม้
ใช่ หน่อไม้มันจะร้อน
อย่างเงี้ยดี
โรงเรียนปล่อยแล้ววัว
อ่าข้อติดตามต่อไปกับพี่น้องครับ ตาประคอใหญ่เข้ากัน
เอาเนี่ยไอ้จะติดไฟ
กินได้เลยนะ
ยำ
เดี๋ยวมันแตกเองไม่กลัว
อืม
ไม่เอาไปให้หมูนั้นเนี่ย
เนื้อปลาหวานครับ
เอาไปให้หมูนั้นแล้วตัววันนี้
หวานจริงๆปลามันสด
ให้หมูนั้นอ่ะ
ไม่ต้องมีน้ำจิ้มเลย เพราะว่าทาเกลือมันนัวด้วยเกลือเค็มด้วยเกลือ
หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
โอ้โหหวานเลยปลามันสดนะ
กินอย่างนี้เนี่ย
ใส่ก็สอง
ไหน
แซ่บครับมหาศาล
เขาบอกมึงไง
เนื้อหวานนะ
หวาน
อะไรหวาน
ระวังร้อนนะ
เค็มไม่ดี ไม่ต้อง
เป่าหน่อยเป่าหน่อยเป่าหน่อย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว เออ เป่าหน่อย
ข้าวถัง
อย่าร้อนมากป่ะ
เออ
อ้วน
อ่ายังไม่แข็งดูฟ้าเลย
แจ๋ว ไง
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มมาได้
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็อร่อยแล้ว
สองขวดใหญ่กินไม่หมด
โอ้มีน่าจะแซ่บพี่น้องเบิ่งไปยังเนี่ย นี่ผมเอาตรงนี้ เนื้อขาวๆเนี่ย
ปาน
โอ้โห เนื้อปลากินดีมากเนี่ย เนื้อขาวๆเห็นไหมครับ โอ้แจ๋ว
เปรี้ยว
เปรี้ยวมันจะกินก็มันจะเข้าได้นี่
นี่
หยอดหน่อยฮะ
เอาใส่ให้เขาหน่อยใส่ให้เขาหน่อยอืม
ไม่ต้องใส่มากเลย
เออ
เดี๋ยว หวานเจี๊ยบ
เฮ้ย
แหลม
ผ่านหน่อยถือใจไหล มาพ่อลอง ตักเลย เขาบอกมะนาวใส่ใหม่แล้ว เนี่ยใส่ยุ่งในนี่ โอ้
มากินปลาช่อนไม่มองกินปลาแล้วลูกปลาไว้เปล่า
รู้ไหม จะอ้วน
ยังร้อนเลย
ปลาทุ่งนาปลาธรรมชาติอย่างเงี้ยกินนี่แหละ
ดี
หญ้ากินอะไรไปนี่แหละ
แม่
โอ้โห
ยังร้อนท่านนั้นนะ
ไหลไหลเลยเห็นเห็นก็น้ำลายไหลเลย
ร้อน
มาผมเอง
เอาเลย
อยากกินเราน้ำลายไหลเลย
ผมเอง
ร้อนเปล่าสุดานั่นนะ
ผมเอง อืม
ล้มโตะอยู่งั้นน่ะจะมาปิ้งนั่นเนี่ยอ้าวลองชิมน้ำจิ้มด้วยนะ
ทำไมไม่นั่งโต๊ะกันมา
มีแล้ว
นี่แหละ
อืม
กลางแสงจันทร์เลย
บักไงเลยดิพี่น้องครับเต็มปากเลยดินี่
เออต้องผมนู่นเขาเล่า
วงโน้นเขาไม่นี่ก็ไม่
ถ้วยเดีถ้วยเดียวใช่ไหม
จ้า
เอางาไปนู่น
เขากินเปล่า
น้ำจิ้มไว้นู่นเลย
มา เต็มปากเลยบัดนี้
โดนไฟนะ โดน ไฟรองเท้าผิดด้วย โดนไฟโดน
อืมอืม อืม
ร้อนเปล่า
อืม อืม
เต็มปากเลย
อืม อืมอร่อยมาก ฮ้อน โอ้โหขมดอมดอมดียังเลยอร่อยมากเลย โอ้โห แล้วก็เจียวปุ๊ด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  สุดยอดครับพี่น้องครับมหาศาลอีหลี กินปลาต้องกินพุ่งปลาสิล่ะ มาบ่ผิดมือครับพันแรงสุดยอดเลย
เรื่องมาก
ไอ้นี่แล้วโจ
แซ่บมหาศาลครับพี่น้องครับเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพอสังเกตครับผมพี่น้องครับความแซ่บความมวลความซืนบ้านพานแรงครับพี่น้องครับเอาไว้พบเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อท่านพี่น้องเขามาเบิ่งมาชมแล้วนะครับผมพี่น้องเขามาเบิ่งมาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมช่อง YouTube นะครับช่องแซ่บมหาศาลนะครับของกับผมเก่งกาจคอมเมเดี้ยนครับขอบคุณทุกคนพี่น้องสู้ขุสุคนนะครับผมให้อยู่ดีมีแห้งสู้ขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีปีใหม่นะครับผมความเจ็บก็จะได้ความไข้ก็จะมีเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยด้วยทรัพย์สินแล้วก็เงินทองนะครับอ่ะลำลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้พบพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
แกงก็หยอ หอมหมู เผ็ดไปดิ
นี่นะ
ไม่มากหรอกนะ
อ้าว
เนี่ยเอาพุงปลาตัวที่สองอันนี้ตัวเล็กกว่าของผมนะ
ใส่ใส่ปากกันหลุดแน่
พาน้อยนี่ตัวเล็กกว่าของผมอีก
นี่เรากินคำใหญ่ๆมัน
อื
น่าดู
อันนี้เล็กกว่าของผมอีก
ม แล้วอ่าเต็มปากเลยนะเอา
เอาเต็มปากเลยมันจะขมหล่อมเอาเลย
เอาเลยนะ อ่ะ
เอาเลย บีมเอาเอาเอา
อื ม
เป็นไงเคี้ยวนานๆนะมันจะพักนึงอ่ะ
ผมลำลำ
ขมหล่อมหล่อมดี
อืม
อร่อย นี่ตัวยังตัวเล็กของผมเมื่อกี้นี่นะ
อืม
เหนียว ไป
อ่าเป็นโบปลาแล้วนี่ต่อ
กินพุงปลาเข้าไปแล้วเอา
อืม
เฮ้ยได้ใจอีหลีวะ สุดยอดเลยเล่าเล็กครับเห็นไหม มหาศาล